รู้สึกเคยเอ๋อหลังตัดผมหรือเปล่าครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกเอ๋อเหมือนกันกับผมหลังตัดผมในทุกๆครั้ง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเป็นช่างของผม ถ้าคุณดูคลิปนี้นะครับ คุณจะรู้เลยครับว่าคำว่าเอ๋อสำหรับผู้ชายหลายๆคนเนี่ยเกิดขึ้น ผมเข้าใจว่าตอนที่ผมอยู่มัธยมนะครับ ผมไปตัดผมทุกครั้ง ผมก็ต้องมีความเอ๋อเกิดขึ้นแหละอ่ะ แต่พอเข้ามหาลัยแล้วผมเข้าใจว่าเวลาที่ผมไปตัดผมแล้ว ผมไม่ต้องเอ๋อแต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นยังไงครับ ผมยังเอ๋ออยู่อ่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น นั้นไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรงผมแล้วล่ะถ้าอย่างนั้น ผมจึงเลือกที่จะไปเรียนตัดผมเพื่อตัดผมตัวเอง นั่นเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งอย่างครับ ผมไปเรียนมาเพื่อได้รู้ว่า อ๋อ มันเอ๋อเพราะมันมีเหตุผลแบบนี้นี่เอง ที่คนเป็นช่างเขาทำกัน ขาวนวลกลืน นี่คือสิ่งที่ช่างหลายๆคนมักจะเคยได้ยินและคุ้นๆแต่เวลาที่เราเป็นลูกค้าเราไปตัดผมเราอยากได้ขาวไหมครับ ไม่เอาไม่อยากได้ พอถ้าข้างบนหนาๆข้างล่างขาวเป็นไง เหมือนบวชเป็นพระเลย แล้วก็เพิ่งสึกใส่วิกมาเออเราไม่อยากได้แบบนั้นถูกไหมครับ และสาเหตุที่เราเอ๋อผมได้ค้นพบด้วยตัวเองครับว่าเพราะอะไร ผมจะยกตัวอย่างเป็นตัวเลขง่ายๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าตอนนี้ผมผมยาวอยู่ที่ระดับห้า เมื่อไหร่ที่ผมไปตัดผมให้อยู่ระดับหนึ่งหรือศูนย์ ห้า หนึ่งหรือศูนย์ เลเวล สอง สาม สี่ หายไป มันเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปตัดผมให้มันอยู่เบอร์ศูนย์หรือเบอร์หนึ่งครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรารู้สึกเออเราจงขยับมาให้มันอยู่ที่สอง สาม หรือบางคนอาจจะชอบยาวๆสี่ก็ได้ ถูกไหมครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลในการที่ผมมาทำร้าน HeyMyHair เพราะผมรู้สึกว่าคนเรามาตัดผมเราไม่ได้ตัดเพื่อให้มันสั้นนะครับ เราตัดเพื่อเราอยากจะดูดีขึ้น แต่สิ่งที่ได้คือ เออ ใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันมีเหตุผล เหตุผลที่ช่างหลายๆคนลืมไป วันหนึ่งเคยนั่งเป็นลูกค้าแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเมื่อจับแบตเตอเลี่ยนจับกรรไกรขึ้นมาแล้ว กลับลืมความรู้สึกของการเป็นลูกค้าคนหนึ่ง ซึ่งมันเป็นจุดที่สำคัญมาก วันหนึ่งที่คุณไปเรียน ครูคุณเป็นคนบอกใช่ไหมว่า อันนี้ถูก อันนี้ผิด อันนี้อย่างนั้น อันนี้ตรงนี้อย่าง อืม ติดใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกมาเป็นช่างเอง เปิดร้านหรือว่าจะไปอยู่เป็นลูกจ้างอะไรก็ตามแต่ คุณต้อง perform ของคุณเอง คุณต้องทำของคุณเอง เนี่ยคือสิ่งที่คุณจะเกิดความไม่มั่นใจขึ้นมาทันที คุณก็จะติด อยากให้คนนั้นวันคนนี้วันนี้คน ซึ่ง ถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่ เมื่อไหร่ก็ตาม คุณจบเห่แน่ๆครับ เพราะคนที่จะบอกคุณว่าดีไม่ดีใช่ไม่ใช่ คือใครครับ ไม่ใช่ครูของคุณแล้ว แต่มันคือลูกค้า แล้วลูกค้าของคุณไม่ได้มีแค่คนเดียว มีสิบคนก็สิบความคิดเห็น สิบเรื่องราว สิบผมไม่เหมือนกัน สิบหัวไม่เหมือนกัน อืม นี่คือความยุ่งยากอีกหนึ่งอย่าง สรุปคือให้เราลืมแพทเทิร์นที่เราเคยเรียนมา แล้วให้เราใส่ใจในสิ่งที่เราอยากจะแสดงออก นี่คือผลงานของเราครับ ลูกค้าหนึ่งคนหนึ่งหัว คือผลงานของเรา มันเป็นหัวของลูกค้าก็จริง แต่นี่คือผลงานของเรา เวลาที่เขาไปตัดผมอ่ะ เขาจะรู้เลยว่าไปตัดที่ร้านไหน เวลาเพื่อนเขาถามไปตัดที่ไหน HeyMyHair ไปตัดที่ไหนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ความเป็นเราเข้าไป ต่อให้เขาจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม